อนที่จะเปิดดูของแท้ผมถามเรื่องราคาหน่อยครับต่างกันมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
โอ้โห ฟ้าอยู่โน่นครับแผ่นดินอยู่นี่เหวลงไปข้างล่างเลยครับ
โอ้เฮไว้เหรอ
ครับ
ป๋าจะแนะนำนี้ให้ผมเลยใช่ไหม
ครับ
เทียมนี่ไม่เอาเลยไม่ให้เลย
ถ้า ที่เทียมอ่ะ ต้องอยู่ที่คนไล่เขาไล่ได้ไหมและเต็มใจไล่มา
การที่เป็นคาบูใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
พวกนี้จะป้อนไอดีเขาได้แรง
ว่ากันตามง่ายๆเอาง่ายคือป๋าจะให้ผมใส่ตัวนี้เลย
ใส่ตัวนี้แน่นอนครับล้าน
มั่นใจ
99.99
ล้านเลยเหรอ
ล้านเลย
จบ 1,000,000%
คือ ผมไล่มาแล้วไอ้ของเทียม
อ่า
ถามว่าวิ่งไหมมัน โอเควิ่งดีแต่อย่าลืมนะถ้าของแท้ของเทียมการต่อเกียร์มันจะผิดกันแต่ถ้าความเร็วท้ายวิ่งได้ไม่ได้แต่ผมใช้ของแท้ผมอาจจะกลางผมอาจจะเร็วแล้วท้ายผมจะหนีคุณนะของแท้ไม่มีดับไม่ต้องกลัว
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ จัดไปผมไม่กลัว
ครับไม่กลัวครับ
แล้วอย่ารู้ว่า TZ ผมเป็นยังไงใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs>
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
ไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
มีต้อนรับเข้าสู่ 2T MotoBike วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับสี่แยกบ้านหุบกระทิงบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งผมได้มาร้านดิดมอเตอร์หรือร้านป๋าดิดมหาชัยเพื่อจะมาอัปเกรดสิ่งสุดท้ายของอีแก่ TZR เพราะว่าอีแก่ TZR เนี่ยที่ผมได้ลงไปก็น่าจะมีพวกของแต่งพวกเบรกพวกการสะบัดพวกระบบ safety ต่างๆ ซึ่งถือว่าพอใจไหมรู้สึกพอใจมากในระบบเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่พอใจนั่นคือความแรงมันสามารถไปได้มากกว่านี้ เพราะว่าผมเนี่ยใช้คาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยมคว้านปาก35ซึ่งมันคิดว่าน่าจะได้ไปไกลกว่านี้ก็เลยมาหาป๋าเลย มาหาป๋าถามป๋าว่ามีคาบูอะไรแนะนำไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับป๋าดีกว่าวันนี้เราอยู่กับร้านดิดมอเตอร์นะครับ คุ้นเคยบรรยากาศ นี่ กำลัง หาอะไรอยู่ครับสวัสดีครับป๋าดิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาป๋าถึงนี่เลย
ครับ
เพื่อจะให้ป๋าเนี่ย แนะนำคาบูให้TZR ผมหน่อย ซึ่ง step ของเขาตอนนี้จะเป็นแบบว่าใช้คาบูเหลี่ยมธรรมดาเนี่ย35อยู่แล้วก็เป็นท่อกระดกแล้วก็ลูก VR อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลยลูกวิดลูกแกมมา แล้วก็ยืดถ่วงแปะอะไรประมาณเนี้ยตาม step เหมือนคล้ายๆที่ป๋าทำแหละแต่นั่นคือช่างเล็กเขาทำใช่ไหม
อืม อืม อ่าฮะ
ป๋ามีแบบคาบูยังไงแนะนำผมหน่อย
ขบูอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นขบูหัวใจ เป็น38เป็น38เนี่ยก็จะเป็นยอดนิยมแล้วก็จะเซตง่าย
ครับ
มันอยู่ที่ว่า ยังไงดีอะ
ครับผม
ในทุนทรัพย์เรา
อืม
ในทุนทรัพย์เราแต่จริงๆแล้วถ้ารถลูกค้า
ครับ ครับ
ทั่วไปหรือว่าที่มาทำรถกับผมผมจะไม่ค่อยเซตขบู เป็นขบูจีนอะไรพวกเนี้ย
อ
มันถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันต้องใช้เวลา
ืม ครับ
ยังขบูพวก เนี่ยตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นขบู มิกุนิ
ครับ
มิกุนิครับ
แท้ไหมป๋าเนี่ย
ตัวนี้เทียมแท้ๆครับ
เทียมแท้
ครับ
เขามันดูยากไหมเอ่ยว่า
มันดูยากครับ
ต่างจากแท้กับเทียมมันดูยากไหม
มันดูยาก มันดูยากครับแต่พวกเสื้อเข็มพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า ครับผม ครับ
เสื้อเข็มตัวนี้จะไม่สามรูไม่สามรูแต่ถ้าสามรูมันก็จะ
อ๋อ
มอง เนี่ยไปดูตรงนี้มีสามรูไหม ข้างในมีอีกสองรูไหม
ตรงไหนครับ
ไม่มี
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูของแท้ครับ
เฮ้ยของแท้เหรอ
ครับของแท้ครับ
ก่อนที่จะเปิดดูของแท้ผมถามเรื่องราคาหน่อยครับต่างกันมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
โอ้โห ก็ ฟ้าอยู่โน่นครับแผ่นดินอยู่นี่เหวลงไปข้างล่างเลยครับ
โอ้เฮไว้เหรอแต่
ครับ
ถามจริงอันนี้ป๋าจะแนะนำนี่ให้ผมเลยใช่ไหม
ครับ
เทียมนี่ไม่เอาเลยไม่ให้เลย
ที่เทียมอ่ะ ต้องอยู่ที่คนไล่
อ
เขาไล่ได้ไหมและเต็มใจไล่ไหมแต่ถ้า
ื ม เต็มใจไล่
ของแท้
<laughs> ครับผม
นี่ครับ รูเสื้อเข็มมี3รูครับ รูใหญ่และรูเล็กเล็กๆมีอีก2รูนะครับ
รูนะฮะ
ครับรูเล็กๆเห็นไหมครับจะนิดเดียวครับเขาเรียกเสื้อเข็ม3รู
โอเค เข็มสามรู
รุ่นใหม่แต่ถ้าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วมันจะเป็นตัวนี้ครับ
ของแท้ ครับ รหัสของเขาเหรอฮะ
ในอยู่ตัวนี้ครับ143ครับถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็น 5UN มันก็จะจำง่ายๆ
ต่างกันยังไงฮะเก่าใหม่
พวกนี้ เนี่ย มันจะตีมาเลย 5UN เป็นมันก็ทำพยายามทำให้เหมือนของแท้แต่ไม่ใช่ของแท้
อืม อ่า โอเค
5UN พวกนี้มันก็จะเป็นพวกติดรถพวก YZ ครับ
อ๋อ
เป็นรถพวก YZ
แล้วตัวนี้ล่ะ
ขบวนที่ดีที่สุดก็คือ YZ
จริงเหรอ
ครับ
วิบากใช่ไหม
YZ วิบากครับ
โอเค นี่เอาง่ายๆเนี่ยโลโก้ Yamaha
ยามาฮ่า
YZ
ครับ
นี่โอ้ยไม่ค่อยต่างเลยเนาะป๋าเนาะเขาพยายามทำ
ไม่ต่างมองแล้วไม่ต่าง
เขาพยายามดูดิสลักโลโก้เห็นไหมเขาพยายามทำให้มันเหมือนกันที่มากที่สุดเลยอะ
ใช่ แต่ถามว่าบางลูกดีไหมบางลูกก็ดี
อ
แต่บางลูกก็เอาไม่ได้เลย
ืม ครับ
เนี่ยถ้าเป็นโลโก้ 5UN สมัยก่อน รุ่นแรกๆเนี่ย
ครับผม
14,500 ในที่เราซื้อกันแต่ตัวนี้
โอ้ ครับ
ราคาไม่ใช่น้อยแล้วครับ
อ
ลองไปืหาซื้อดูได้ตามท้องตลาด
ม
15,000 ครับ
อืม
15,000 หาตามท้องตลาดดูได้
แล้วถ้าคนเห็นผมใส่แล้วเขาอยากได้นี่เขาติดต่อป๋าได้ไหมป๋าจัดให้ได้ไหม
ก็ จัดให้ได้ครับ
ของแท้เลยนะ
ราคาก็ถูกกว่าครับ
อืมบอก
ถูกกว่า ให้บอกว่า
อ่า
มาจากเบสิก
โอเค
เราก็จะจัดให้ครับ
ได้เลย
แต่ราคาต้องถามที่อื่นดูก่อนนะครับว่าราคาตัวนี้ 15,000 แน่นอน
อือหือ
15,000 แน่นอน
แพงเหมือนกันเนาะ
แต่ของผม ถ้ามาบอกเบสิกก็ถูกกว่าครับ
ครับ ใช้คำว่าเจ็บแต่จบไหมป๋า
จบ
แน่นอน
แน่นอน
ก็คือเอาง่ายๆคือประกอบใส่รถไปปั๊บนี่เป็นไงคนละเรื่องเลยไหม
ใช่ ไล่ ช่วงเบาช่วงนิ่มนวลของเขาจะอยู่ในตัวของเขาจะเซตง่าย
แล้วสุดท้ายแล้วการที่เป็นคาบูใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
พวกนี้จะป้อนไอดีเขาได้แรง
ว่ากันตามง่ายๆอืม
ป้อนไอดีได้แรงครับป้อนไอดีได้แรง
ครับ ดูดดี
ครับ
แล้วเรื่องของน้ำมันและการจ่ายนั่นนี่เป็นไง
น้ำมันการจ่าย ถ้า น้ำหนูอากาศเบอร์เดิมๆเข้ามาก็จะอยู่ในระเบอร์40ตอนนี้ก็อยู่ที่กำลังเครื่องยนต์ว่า
ครับ ครับ
ใครจะชอบแบบไหน
ครับ
ถ้าชอบแบบจี๊ดๆก็ต้องลดน้ำหนูอากาศ
โอเค
แต่ถ้าอยากได้แบบตึงๆ
ครับ
โอเคนมหนูอากาศของเขาใช้ได้แล้วก็ลดเมนเอา ลดน้ำมันเอา
แต่มันสวยเนาะ ของแท้เนี่ย
ก็ ไอ้พวกนี้จะเงาครับเราสังเกตได้นะครับเนี่ยดูสองลูก
ครับ
ดูสองลูกนะไอ้ตัวนี้จะเป็นปีเนียมธรรมดาตัวนี้จะเงาครับ
ครับ โอ้ ป๋าพูดตรงๆเทียบกันอย่างนี้รู้เลยไหนเทียมไหนแท้
ก็
ใช่ไหม
นี่แหละครับมัน
ถ้าถอดสายออกนะแล้วเราลองมาเทียบกันดูนะเป๊ะเลย
สายเขาก็มีแต่ผมทอดออกไป
ใช่ไหม อ๋อ
สายเขาก็มี
เอาง่ายคือป๋าจะให้ผมใส่ตัวนี้เลย
ใส่ตัวนี้แน่นอนครับล้าน
มั่นใจ
99.99
โอ้โหล้านเลยเหรอ
ล้านเลย
จบล้านเปอร์เซ็นต์
คือ ผมไล่มาแล้วคือไล่แล้วมันจบกว่า
อ
แล้วไล่ง่าย
ื ม
แล้วการกินน้ำมันก็จะน้อยกว่า
หึ น้อยกว่า
การกินน้ำมันน้อยกว่านะ อย่างขบู
ยังไงครับป๋า
ใหญ่ๆเนี่ยเราแตะคันเร่งนิดเดียวถ้าขบูเล็กเราต้องแตะคันเร่งให้
ครับผม อืม
มันกินให้พอไอ้พวกนี้มันขี่
อ๋อ
นิดเดียวแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็พอ
จริงเหรอป๋า
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของไอ้ลูก
พวกเข็มเร่ง พวกเข็มเร่งแล้วอ่ะที่มันมีเสื้อเข็ม3รูเพื่อเขามีเพื่ออะไรเพื่อเอาไป
ครับ ครับ
ไล่ น้ำมัน ที่จะป้อนเข้าไปในเสื้อเข็มครับป้อนไปในเสื้อเข็มเพื่อื
ครับ ครับ อ
ให้น้ำมันอ่ะมันเข้าแรงแล้วเป็นฝอยให้มากขึ้น
ม โอเค อ๋อ
ให้มากขึ้น มันก็มีค่าของมันอยู่ มีค่าของมันอยู่
เออ งั้นส่วนใหญ่ในตลาดที่เขาเล่นรถกันตอนเนี้ยบางคนก็มีสายเทียมก็มี
ครับ
สายแท้ก็มีเหมือนกัน
ครับแต่บางคนเขาว่าเขาไล่เทียมไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม อ่า
ก็เข้าใจครับ
ก็แล้วแต่เนาะ
แต่ผมขอเอาของแท้แล้วกัน
ที่รักคนที่รู้จักอย่างเช่นผมเนี่ยก็ของแท้ดีกว่า
ใช้ของแท้ดีกว่า
อ่าโอเค แล้วถ้าใครสนใจนะฮะคาบูแท้
ของแท้ ติดต่อมาครับติดต่อมา
ป๋ามีขาย
บ
ส่วนใหญ่
อกเบสิกแนะนำมา
ครับ
เดี๋ยวลดให้
ป๋าจะไม่ค่อยขายเทียมเลยใช่ไหมส่วนใหญ่เอาตรง
ไม่ขายเทียมที่ผมซื้อมาทุกรุ่นเลยครับมี ทั้งไคอิน
อ่าฮะ
เนี่ยไคอิน
ครับ โหนี่งานแท้ใช่ไหม
นี่ก็นี่ไม่ใช่งานแท้ครับ
อ๋องาน
นี่ก็เป็นงานจีนเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
งานจีนเหมือนกัน
เหมือนป๋าพยายามลองแล้วเนาะ
อยากลองหมดครับลองหมด จาก
เออ
336กลายเป็น38ฝานเอาอะไรเอาแล้วก็ยกเอามันก็
อืม
ของแท้จบที่สุดครับ
เอาง่ายเทียมไงก็ไม่จบเนาะ
มัน
แท้จบกว่า
จบไม่สวยอ่ะผมว่ามัน
จบไม่สวย
จบไม่สวย
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะเราไม่พูดถึงของเทียมเราพูดถึงของแท้ ส่วนใหญ่บางครั้งที่เราเห็นป๋าก็จะใช้ฝาดำก็มีใช่ไหมมันต่างกับหัวใจยังไงเอ่ย
อ่ะใช่ ฝาดำผมไม่ใช้ผมใช้พวก RS CR พวกนี้
อื
ผมจะใช้ขบูที่สุดที่ดีที่สุดที่ผมมา
ม
ใช้มานะผมว่าเป็นขบู CR
ครับ
แล้วก็ตระกูล Honda เป็นขบูที่ว่า งานเขาเนียนการตอบสนองแต่ถ้าพูดถึงว่า
อืม
ขบูใหม่ๆเลยนะของ 38เป็นพวก
ครับ
KTM ถามว่าเลี่ยมไม่เลี่ยมก็คือมาใช้แต่ว่าบางตัว ไม่เหมาะกับที่เราใช้ครับ
ครับ
ต้องมาเปลี่ยนเข็ม
อือหือ
ต้องมาเปลี่ยนเข็มต้องมาเปลี่ยนมันเซตหลายอย่างแต่
ครับ
ความคม
ครับ
จะสู้พวกใบแซดไม่ได้
โอเค
สู้ไม่ได้ครับ
ส่วนใหญ่พวก KR ก็จบที่นี่
จ
จบที่ YZ
บที่ใบแซด
โอเค
แต่บางคนเขาก็ไปใช้อย่างอื่นนะเราก็
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่คนไล่ได้ก็โอเค
เฮ้ยแวบมาข้างล่างป๋าก็มีลีดด้วยเหรอ
ลีดมีครับลีดมี
ฟอ สแท้เลย
ครับ
โอ้ พูดถึงคาบูเสร็จต่อด้วยลีดแล้วกันลีดทำไมเขาถึงได้ต้องเป็นลีดคาร์บอนครับป๋า
ลีดคาร์บอนเนี่ยมันจะมี2ชุด
อ่า ครับผม
เดี๋ยวนี้จีนก็ทำมา
อื
ใกล้เคียงแต่ถามว่าใกล้เคียงแบบไหนใกล้เคียงที่เราไม่มีเงินอะใกล้เคียง
ม อ่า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 
แต่พวกที่จบนะ
ครับ
ใส่ลีดไปปั๊บเร่งปั๊บจะรู้ทันทีท้ายได้ไม่ได้อะไรไม่ได้
อ
จะง่ายกว่าครับง่ายกว่า
ื ม
ยังกระบูยังลีดจีนอย่างเงี้ย ใบ ลายจะไม่เหมือนกันคล้ายกัน
ครับ
บางรุ่นเขามาจะไอตัวนี้บางไอตัวนี้หนาแต่ตัวเนี้ยมันจะมาบางทั้งคู่ก็
ครับ
ถามว่าเร่งดีไหมก็เร่งดี
อ่า
ก็มีหลายคนมีหลายคนที่ไล่ลีดจีนขบูจีนถามว่าวิ่งได้ไหมเขาก็วิ่งได้นะ
ครับ ครับ
ก็มีเก่งๆ
อืม
มีเก่งๆอย่างช่างโอก็เก่ง
อื
ช่างโอช่างเล็กอะไรพวกเนี้ยที่รู้จักกันนะเขาก็เก่งนะก็ไล่ได้อะไรได้ก็เก่งพวกนี้ก็เก่ง
ม ครับ ครับ แต่สำหรับป๋าคิดว่า
ก็
ให้เจ็บเลยแต่จบ
ผมเอาจบดีกว่า
เอ้าถ้าผมจะเล่นลีดก็ต้องแบบนี้ดิ
ต้องเป็น V-Force อย่างเดียว
ป๋าก็มีขายใช่ไหม
มีครับ
แล้วถ้าคนอยากซื้อก็ติดต่อได้เลยเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
มีครบหมดนะครับร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนมีหมดหม้อนมหม้อน้ำสวิงงาม
ครับ ใช่ ใช่อยากได้อะไร
อยากได้อะไรป๋าจัดให้
จัดให้
อันนี้ก็จัดให้ผมแล้วกันเนาะ
จัดให้ ได้ครับได้
ขอบคุณมากสำหรับความรู้แล้วก็การแนะนำคาบูป๋าบอกว่าคนที่สงสัยกันอยู่ว่าเราจะเล่นของเทียมสุดท้ายบางคนเนี่ยเล่นเทียมแล้วสุดท้ายต้องเปลี่ยนเป็นของแท้มีเยอะไหมป๋า
ใช่ มีโอ้โห
ใช่ไหม
ขนาดลูกน้องผมอะใช้ของเทียม
อ่า
ถามว่าวิ่งไหม โอเควิ่งดีแต่
อ่า
อย่าลืมนะถ้าของแท้ของเทียมการต่อเกียร์
ครับ
การเกียร์ต่อเกียร์เนี่ย
ครับ
มันจะผิดกันช่วงยกคันเร่งช่วงเติมคันเร่งเนี่ยมันจะผิดกันเลย
ครับ
เสียง คุณใส่ของเทียมปั๊บแล้วคุณมาใส่ของแท้เสียงจะผิดกันด้วย
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
ก็คือเอาง่ายๆถ้าคนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยสัมผัสของแท้ก็จะไม่รู้
ถ้า ไม่คิด มากไม่ไปแอนตี้อะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าแอนตี้โอ้ยของแท้ก็เสียงก็เหมือนกันละวิ่งเหมือนแต่ผม
อ่า
การันตีเลยไม่เหมือน
ครับ ครับ
แต่ถ้าความเร็วท้ายวิ่งได้ไม่ได้แต่ผมใช้ของแท้ผมอาจจะกลางผมอาจจะเร็วแล้วท้ายผมจะหนีคุณนะ
อ่า ครับ อ๋อเพราะว่าในแง่ของการขี่แข่งกันเนี่ยย่านความเร็วทุกย่านสำคัญหมดโอเค
หนีแน่นอน ใช่ใช่ ปาดปาดปาดเนี่ยเกียร์เนี่ยไอ้พวกนี้
อ่า โอเค
นิดนึงอาจจะไปก็ได้
อ่า ครับ
ต้องเข้าใจ
เข้าใจแล้วครับ
พวกนี้ของแท้ไม่มีดับไม่ต้องกลัว
ครับ จัดไปผมไม่กลัว
ครับไม่กลัวครับ
แล้วจะรู้ว่า TZ ผมเป็นยังไงใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs>
คุณมาถูกทางแล้วนี่
ใน ยามาฮ่าสินค้าคุณภาพใช่ปะ
ยัง ใช่ สินค้าคุณภาพครับ
จัดไป ตามใจป๋าเลยอย่าลืมนะอย่าลืมโนวาผมด้วย
โอเค
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
จัดไปครับ
เร็วๆเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้
โอเคครับผม
เร็วๆนี้
ฝากร้านด้วยนะดิดมอเตอร์นะครับ
ครับครับ
เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง 2T MotoBike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ID Line ดังนี้นะครับ BASICZA ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ